โอ้โห ตึงตึงตึง แค่ตัวเดียวก็สามารถตอบโจทย์ Dolby Atmos ได้แล้ว
และที่สำคัญเดี๋ยวอย่าลืมมันมีเรื่อง voice control เปลี่ยนสีไฟเป็นสีน้ำเงิน อ่า
สำหรับผมเรียกว่าเป็น Arc mini ดีกว่า
สวัสดีครับ รีวิว Smart Gadget กับ Rezonix วันนี้นะครับ ผมบอลครับ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเราจะได้มารีวิว Sonos Beam Gen สอง นะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยได้ unbox ไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็พบว่ามันมีความแตกต่าง ความอัปเกรดจาก Gen แรกพอสมควรเลยครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแบบรีวิวแบบเจาะลึกกันนะครับ ดูว่าฟีเจอร์มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นบ้าง คู่ควรไหมต่อการซื้อตัวนี้นะครับ ซึ่งพิเศษกว่านั้นเนี่ยวันนี้จะมีแขกรับเชิญ ยืนรออยู่ข้างๆผมนี่เลย เป้อารักษ์ครับ
สวัสดีครับพี่บอลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆ Rezonix นะครับผมเป้อารักษ์นะครับตื่นเต้นมากครับ
อ่าครับ
เพราะว่าเป็นแฟน Sonos อยู่แล้ว
อืม
แต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ที่บ้านผมเนี่ยลำโพง Sonos เต็มบ้านเลย
ก็เลยต้องเป็นเป้เลยที่มาช่วยเนี่ยรีวิวตัวแรกและตัวเดียวในประเทศไทยณวันนี้
ที่เห็นชัดๆเลยคือมันแตกต่างจากเวอร์ชันเก่ามันเป็นผ้านะตัวนี้มันเป็นคล้ายๆพลาสติกละ
ที่วันนั้นบอกไปแล้วก็คือ จากผ้านะครับจะเปลี่ยนมาเป็นโพลีคาร์บอเนตมันจะทำให้ไม่ไม่ดำดูไม่เก่าไม่สกปรกใช่ผ้ามันมีโอกาสขาดเนาะตัวนี้ก็จะสังเกตว่ามันมีรูแบบละเอียดเพื่อให้ความโปร่งเสียงออกไปนั่นเองนะฮะ
ปกง่าย ออกมา ก็คือเหมือนตัว Arc แหละ ก็คือเหมือน Arc เพราะว่า
ใช่
Arc มันก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
จริงๆต้องบอกว่าเป็น
ครับ
Arc Mini ก็ได้ตัวเนี้ยความโดดเด่นของมันก็คือเหมือนกับเอา Arc ซึ่งเป็นตัวที่ได้รางวัลทั่วโลกตัวที่แบบขายดีมันคือเรือธงของ Sonos และเป็น soundbar ที่เป็นพรีเมียมขายดีอันดับหนึ่งของโลกเลย
โอ
ต้องบอกอ้ย่างนี้เลยดีกว่า
ครับ
ซึ่งวันนี้ก็จะเอาเทคโนโลยี และประสบการณ์ของ Sonos Arc เข้ามาอยู่ในตัว Beam ตัวนี้
อะไรที่เอาเข้ามาบ้างครับ
ก่อนอื่นเลย Dolby Atmos ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากนะครับตัวเดิมที่ Arc ได้แต่คนก็เรียกร้องว่าเฮ้ยแล้วถ้างบไม่ถึงหรือ
งบไม่ถึงอ่า
ห้องนอนเล็กหน่อยมีตัว
ครับ
Compact Soundbar ไหม Sonos ก็เลยจัดตัว
ครับ
Dolby Atmos เข้ามาอยู่ใน Compact Soundbar ตัวนี้นั่นเอง
พี่ผมขอถามนิดนึงไอ้ Dolby Atmos ของ
อืม
Sonos เนี่ยคืออะไรอ่าถามเผื่อไปเลยแล้วกัน
อ่า โอเค
แล้วก็และ Atmos ของ Sonos ดียังไง
Atmos นะครับก็คือการที่เสียงมันไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ ห้าจุดหนึ่ง
ครับ
มันมาจากรอบทิศทางได้การอัดหนังเนี่ยเขาสามารถบอกว่าเฮลิคอปเตอร์บินมาจาก หกสิบห้า องศาทางบนนี้ได้
อ่า
มีเด็กอยู่ตรงนี้ สามสิบ องศาอยู่ด้านขวาได้มัน pinpoint ทุก object ในหนังได้เลย
รอบตัวเลย
รอบตัวจริงๆเลย สามร้อยหกสิบ องศาเลย
ไอ้ห้าจุดหนึ่งมันแค่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
มันแค่ หนึ่ง สองสาม แล้วก็สี่ ห้าด้านหลังแต่อันเนี้ยมันมีข้างบนมันมีข้างล่างมันมีทุกองศาเท่าที่หนังเขาจะทำออกมา
อ๋อ ด้วยตัวนี้ตัวเดียวอะนะ
ด้วยตัวนี้ตัวเดียวสามารถทำได้
บ้าชิ และ Dolby Atmos ของ Sonos เนี่ยคือมันมันตอบโจทย์ด้วยด้วยแค่ฮาร์ดแวร์ชิ้นเดียวเนี่ยนะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะ
เออ
ปกติอะ Atmos ที่เราคิดหรือ ห้าจุดหนึ่ง อ่ะมันก็ต้องมีกลางซ้ายขวาหน้าหลังโอ้ติดลำโพงเต็มไปหมดเลย
ครับ
แต่ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาเนี่ยซึ่ง Sonos เนี่ยเก่งเรื่องซอฟต์แวร์มาก
อืม
เขาสามารถจำลองให้มันดูเหมือนเป็นรอบทิศทางได้จริงๆ
นอกจากการที่มันทำ Dolby Atmos ได้ มีอะไรที่ดีกว่า Gen หนึ่งอีกครับ
การที่มันต้องทำ Dolby Atmos ได้เนี่ยมันต้องมีชิปการประมวลผลที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับก็คือชิปตัวนี้ประมวลผลได้เร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ
นะครับ
้
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าวันหลังจะฟังเพลงแบบ High Res ได้
ครับ
เพลงที่ไม่ใช่ เอ็ม พี สาม ทั่วไปแล้วจะเป็นไฟล์คุณภาพ ซี ดี ขึ้นไป
ก็คือเตรียมรับเทคโนโลยีในอนาคต
ใช่เลย
แล้วถ้าอย่างผมเนี่ยเด็ก เก้าสิบ เนี่ยอยากดูหนังเก่าหนังเก่า
อืม <laughs>
master มาสเตอริโอนี่แหละไม่มีทางที่จะแบบเป็น ห้าจุดหนึ่ง หรือเป็น Dolby Atmos แน่นอนไม่ remaster
อืม อืม
ฟังแล้วมันยังจะ surround อยู่ไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าเราคงไม่ได้ย้อนไปถึงแบบว่าสเตอริโอหรอกเราคงย้อนไปถึงยุค
ครับ
ดี วี ดี หรือ Blu-ray
ครับ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะมาเป็นเทคโนโลยี Atmos เนี่ยมันจะอยู่กับค่าย ดี ที เอส
ดี ทีเอส
เคยได้ยินไหม ดี ที เอส ไปดูในโรงหนังมันก็จะมี ดี ที เอส ดี ที เอส อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือ Blu-ray ทั่วไปมันจะเป็น ดี ที เอส
ครับ
นะครับซึ่งตัวเนี้ยวันหลังก็จะรองรับตัว ดี ที เอส นี่เองก็คือหนังเก่าๆก็จะได้อรรถรสดีเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เจ๋งเท่าความที่เป็น Atmos ที่ว่ามันมาจากรอบทิศทางจริงๆแต่เสียงอะความกระหึ่ม
ก็คือว่า
ห้าจุดหนึ่ง ได้อยู่แล้วและมีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่แบบสำคัญมากเลยนะแล้วเป็นจุดที่โอ้พี่ส่วนตัวเนี่ยชอบมากเลยคือเรื่อง voice control Google Assistant Alexa หรือแม้กระทั่ง Siri ซึ่ง Sonos เนี่ยเป็นแบรนด์เดียวที่รองรับทั้งสามค่ายนี่คือเหมือน Future Proof ซื้อเพื่ออนาคตไปเลยเดี๋ยวเรามาลองกัน
แล้วมีอะไรอีกครับที่เอามาจาก ARC ที่ Beam Gen หนึ่งไม่มี
ก็จะเป็นเรื่อง eARC นะครับไอตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ARC ข้างหลังนั่นเองตอนที่เราไปรีวิวกันจะได้เห็นความแตกต่างของมัน
ครับ โอ้โอเคครับไปลองกันเลยดีกว่าครับอยากฟังแล้วเนี่ย
ครับ เอางี้ดีกว่าเรามาดูหนังกัน
คือถ้าเป็นหนังยุคใหม่หนังที่มันตุ้มตามเนี่ยที่ผมมีโอกาส
อืม
test กับ ARC ที่บ้านนะ
อืม
ผมชอบ Greyhound ครับ
Greyhound ใช่ไหมทอมทอมแฮงค์นะ
Greyhound ทอมแฮงค์ครับ
ทอมแฮงค์โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดเล่นกันเลยเดี๋ยวเรามาลองตัว Gen หนึ่งกันก่อน
ครับ
ให้ฟังดูว่าเป็นยังไงแต่เสียงเนี่ยมันเหมือนจะมาจากประมาณนี้นะไอ้แท่นขาวเนี่ยที่วางแล้วก็ระดับทีวี
Gen หนึ่งสำหรับผมก็ถือว่าดีแล้วดีกว่า
เนี่ยสำหรับห้องแค่นี้พอเลย
ดีกว่าลำโพงทีวีแน่นอนแหละ
แน่นอน
โอ้เนี่ยตึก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 โอ้โหตึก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  เนี่ย
เออจริงว่ะจริงว่ะ พี่รู้สึกว่าเสียงมันชัดอ่ะมันเหมือนชัดกว่าตัวเดิมนะตัวเดิมมันมีความอู้เนี่ยนี่มันโปร่งขึ้นมาชัด
Gen หนึ่งอ่ะมันมีความ boxy
อืม
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าภาษานี้ถูกไหม คือมันจะเหมือนกับมันจะมีความกล่องอยู่ แต่พอ Gen สองแล้วอ่ะผมรู้สึกเหมือนมันเหมือน
ใช่
ARC เลย
อืม
คือมันไฮไฟ
อืม
มันแข็งแรงกว่า และความกว้างอ่ะไอ้ตึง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 ที่เราฟังท่อนเดียวกันกับ Gen หนึ่งเมื่อกี้ตึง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 ของอันเนี้ยมันกว้างกว่า
อืม อืม อืม
และรวมถึง
ใช่
sound stage มันกว้างกว่าจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
เห็นได้ชัดเลย อันนี้ผมรู้สึกเหมือนผมกำลังฟัง ARC อยู่เลย
อันนี้นะครับเป็นไฟล์ที่เราจะมา test ไฟล์กันเลยสมมุติว่า
คือ Dolby เลย
Dolby ของ Dolby เลย sub Gen หนึ่งเล่นอยู่นะเสียง
ครับ เกือบเต็มอ่าประมาณประมาณ
เล่นอยู่ ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่เปิดเสียงอยู่ป่ะ
นี่เปิดเสียงอยู่
จริงเหรอพี่
เพราะว่า Gen หนึ่งมันเล่นมันเล่นไม่ได้แล้วลองดู Gen สอง
อ๋อ
ความลึก Gen สองเล่นได้แต่ Gen หนึ่งเล่นไม่ได้
อ๋อนี่ไง
เนี่ยคือเบสที่มันได้ขึ้นมา
นี่ไงข้อข้อติดที่ผมไปฟัง
ใช่ไหม
Beam ที่บ้าน
อ่า
Gen หนึ่งแล้วมันไม่มีเบสฟังเพลงแล้วมันไม่สนุก
อ่า ใช่ ใช่ เนี่ยชัดเจนเลยพอมาอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย
อ๋อ Gen สองชัดเจน
Gen หนึ่ง Gen หนึ่งเสียงหายไปเลย
เงียบไปเลย
ข้างๆข้างๆก็จะเป็นช่วง
อันนี้คือ
ฝั่งขวาเนาะ อันนี้ Gen หนึ่ง
ครับ
รู้สึกอยู่ช่วงเทาๆสีเทาๆเนาะสีดำๆ
อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
Gen สอง กว้างออกไปอีก
ออกไปนู่นเลย
เออ
เออ มันต่างกันจริง
ทะลุออกไปเลยอ่ะอันเนี้ยคือ Gen หนึ่งนะเสียงข้างบน
ๆ ครับ
รู้สึกว่ามันจะมาจากข้างบนแถวนี้เนาะ
ครับ
สักองศานี้
ใช่ใช่
Gen สอง
โอ้โห
เนี่ยเสียงมาอยู่ตรงเนี้ย
ฝนตกเลย ฝนตกเลย
ทั้งทั้งที่ลำโพงมันอยู่ตรงนี้นะแต่มันด้วยความที่ซอฟต์แวร์มันจำลองได้เหมือนกับเสียงอยู่ข้างบนอ่ะ
อันนี้ Gen หนึ่ง
อันนี้ Gen หนึ่ง
อ่าแน่นอน
Gen หนึ่งอยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับ
Gen สอง ขึ้นมาตรงนี้เลยอ่ะ
ขึ้นไปเลย
เออจากตรงนี้ขึ้นมาทันทีเลย
อันนี้อันนี้มองเองนะฮะมองเองไม่ได้ไม่ไม่ได้โดนบังคับให้มองนะฮะ โอ้มันว่ะ
ไฟล์เดียวกันเสียงเท่ากันแต่มันชัดเจนมาก
เออ อ่ะลองฟังเพลงเป้อารักษ์บ้างดีกว่า
อ่า
เพลงผมไม่ติดลิขสิทธิ์ครับใช้ได้เลยฮะ เพราะถ้าลิขสิทธิ์อยู่ที่ผมเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
<laughs> อ่า
เคลียร์ให้ถูกลง เคลียร์ให้ถูกลง <laughs> ใส่อยู่ดี
<laughs> เดี๋ยวลองเปิดเดี๋ยวลองเปิดฟังได้
อ่ะลองเปิดดูนะ
อย่าบอกว่าฉันดูดีอย่าบอกว่าน้องน่ะเคยฟังเพลงพี่อย่าบอกว่าเซโร
อันนี้หนึ่งหรือสองไม่รู้
นี่
มา
ละ
สอง
ตั้งแต่เช้าและตอนนี้จะชวนพี่ไปกินเหล้าแค่จะคุ้นหน้าเธอจะเกิดจะทนไม่ไหวเธอเป็นนกกระจอกเทศฉันคงเอาหัวจุ่มทรายแค่อีกก้าวเดียวมันคงจะอันตรายไม่ต้องเป็นหมอดูฉันก็บอกได้
เดี๋ยวลองฟังกันว่า นี่หนึ่ง เนาะโอ้มันมัน
สงสารน่ะสงสาร
วืบลงมาทันทีเลย
ฉันเจอแต่ปัญหา
สงสารเลยสงสารเลย
อ่า แล้วต้องบอกว่าจริงๆ Sonos อะด้วยความที่ทุกอย่างมันจบในตัวมันเนาะเร่งเสียงสุดก็ไม่แตกและที่สำคัญเดี๋ยวอย่าลืมมันมีเรื่อง voice control เดี๋ยวเราจะมาลองแบบว่าสั่งมัน สามสี่ อย่างดูว่ามันสะดวกสบายแค่ไหน Hey Google เปลี่ยนสีไฟเป็นสีน้ำเงิน อ่า นี่พูดเป็นภาษาไทย สั่งกับมันได้เลย
Hey Google เปิดเพลงอะไรก็ได้
เรียกเพลงก็ได้ แม้กระทั่งปิดทีวีก็ได้ แต่คราวนี้จะเอาเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะ Hey Google turn off the ที วี
Alright, turning the T V off.
สะดวกมาก
Bilingual เลย
Bilingual Hey Google turn off the aircon
Sure, turning off the aircon.
เหวอเลยบอกว่าทุกอย่างเนี่ยก็รับด้วย Beam สองเนี่ย
ใช่
ได้เลย
ตัวเดียวจบเลย เอาแล้วเต้วันนี้เราก็ได้ test ทั้งเรื่องหนัง เรื่องเพลงเนาะแล้วก็เรื่องแบบความฉลาดของมัน
ครับ
ได้อะไรบ้างจากวันนี้
แน่นอนแค่ตัวเดียวแค่นี้ขนาดแค่นี้ก็สามารถตอบโจทย์ Dolby Atmos ได้แล้ว แล้วก็อีกอย่างนึงคือไซส์เล็กแค่นี้สำหรับห้องคอนโดหรือห้องที่ใหญ่ สามสิบสี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยอยู่สบายเพราะต้นโทค่อนข้างฉลาดแล้วก็รวดเร็วมาก
พอเลยตัวเดียว
แล้วก็ควบคุมไม่จำเป็นต้องควบคุมแค่ตัวมันเอง ควบคุม smarthome ได้ทั้งบ้านได้ทั้งห้องเลยสำหรับผมเรียกว่าเป็น
ถูกต้อง ใช่ใช่
Arc mini ดีกว่า
อืมแล้วก็ตามธรรมเนียมเนาะปกติเรารีวิว Smart Gadget เนี่ยเราก็จะต้องให้คะแนนมันนิดนึง เอาจริงๆเลยจากใจเลย
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวเนี้ยสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท
ถูกกว่า Arc ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลย
ต้องซื้อเลย ซื้อเลยดีกว่าครับ อย่ารอมือสองเลยครับ รอมือสองมาจะตกรุ่นอีก เดี๋ยวออก gen สามมาเกมอีก <laughs> อันนี้เลยครับ อันนี้เลยครับรับรองว่าตอบโจทย์และอยู่กับเราได้นานๆ
แล้วส่วนตัวซื้อเปล่า
ต้องซื้อเลย
หลังจากที่เอากลับไปใช้แล้ว
ครับ
วันไหนไปเยี่ยมเป้หน่อยได้ไหมไปเยี่ยมที่บ้าน
ผมอยากให้มาเพราะว่าบ้านผมเนี่ยเต็มไปด้วย Sonos นับเล่นๆกับพี่บอลนะฮะสิบตัว
นี่แต่วันนี้เอากลับไปติดตั้งก็คือเป็นตัวแรกของประเทศเลยสำหรับคนที่มีคำถามนะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบให้ในเคลียร์ชัด Smart Life นะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณแขกสุดพิเศษของเราสาวกตัวจริงเลยก็คือเป้นะครับแล้วก็ขอฝากช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น Showroom หรือโซเชียลมีเดียของเราด้วย อี พี หน้ามาเจอการบุกบ้านของเป้ไปดู setup ของเขากันครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณพี่บอลมากนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากแล้วเจอกันที่
ครับ
Rezonix นะครับ